إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม การถือศีลอดเนี่ยเป็นอามานเป็นคำสั่งที่ผู้ศรัทธาเนี่ยมีความรักมีความผูกพันมีความทะเยอทะยานมีความห่วงแหนนะที่จะกำกับดูแล ให้การถือศีลอดรอมฎอนไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์ไม่ให้เกิดการมักรุห์หรือการฮารามเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งบวชไม่เสียแต่ว่าการกระทำบางอย่างที่มันจะกระทบจากวงภายนอก ทำให้บวชเขามักรุห์นะเขาก็จะหลีกเขาเขาไม่เอาตรงนั้นเขาจะหลีกแต่ก็จะ ก็จะหลีกก็ประมาณว่าการถือศีลต้องรักษาให้มันถูกต้องไปตามระเบียบกติกานะก็ตัวอย่างวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการอะไรบางอย่างนะที่ทำให้การถือศีลอดของเรานั้น ฟาเซตหรือว่าเสียได้ เช่นเรา จุดธูปชุดที่ธูปที่มันหอมมากแล้วมันมีกลิ่นเรียกว่ากำยานหรือว่าน้ำหอมฮูดอะไรต่างๆเนี่ยเราไปเสแสร้งให้มันหรือไปไป สูดกลิ่นไอ้น้ำทางจมูกเข้าไปแล้วความรู้สึกมันเข้าถึงสมองนะหรือว่าเข้าถึงคออันนี้ก็ทำให้บวชเสียนะครับ แต่ว่าถ้าฟันควายทั่วไปหรือกลิ่นหอมเนี่ยก็คือไม่ไม่เสียเพราะมันไม่แรงเกินแต่พวกนี้มันจะแรงมากมันจะ เข้าไปถึงลำคอนะ แล้วก็การพ่นยานะคนนึงเป็นหอบ ถ้าไม่พ่นยาเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เขาจำเป็นที่ต้องพ่นพ่นยาในลักษณะนี้อุลามะก็มีความต่างกันว่าบวชก็เสียไหม บางคนก็บอกว่าถ้าพ่นเข้าไปแล้วถึงลำคอยังไงยังก็ผิดกติกาก็คือเสียบวช บางท่านก็บอกว่าก็ไม่แต่แต่กรณีเนี่ยเสียบวชแต่ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายกัฟฟาระแค่บวชชดใช้ก็พอในบางท่านว่าไม่เสียบวช ไม่เสียบวช เพราะว่าเขามีความเขามีความมีมีความต้องการมีความจำเป็นแล้วก็ไม่ต้องชดใช้บวชด้วยอันนี้ทัศนะของอุลามะก็เป็นทัศนะที่ค่อนข้างที่จะน้ำหนักด้วยเหมือนกันและอุลามะบอกว่า ไอ้บวชเนี่ยมันไม่เสียนะแต่เมื่อมีโอกาสจังหวะอื่นนะก็คือให้ชดใช้หนึ่งวันมาเป็นการที่ว่า เขาเรียกว่าหลีกเพื่อป้องกันอย่าให้อย่าให้สูญเสีย คุณค่าของรอมฎอนในในสมัยนี้ครับก็ก็ต้องดูว่าใครมีความต้องการอย่างไรนะ แล้วก็บางครั้งนี่คือเจตนาอาเจียนเนี่ยเต็มปากนะนิดหน่อยแล้วก็บวชไม่เสียถ้าเจตนาทำอาเจียนออกมาเนี่ยก็บวชจะเสียแล้วก็ ข้อต่อไปข้อที่สี่ก็คือเลือดกำเดา เลือดกำเดามันออกมาทางจมูกแต่เราเงยศีรษะขึ้น ผลักเลือดเข้าไปข้างในถ้ากรณีนี้บวชจะเสียมันไหลออกมาข้างนอกก็ไม่เสียอะไรนะ แล้วก็อย่างน้ำเข้าปากนะเราเราน้ำเข้าเราบ้วนปากน้ำเข้าปากเข้าไปปั๊บพ้นลำคอบวชเสียแล้วนะแต่ถ้าสมมติเราลืมเราไม่รู้เราไป เราไปครั่วคอเราไม่รู้ว่าเราบวชอันนี้จะเข้าไปอันเนื่องจากไม่รู้หรือว่าลืมอ่าไม่ใช่ไม่รู้ลืมอ่าไม่รู้นี่ก็บวชเสียนะแต่บ่ลืมว่านึกว่าตัวเองไม่บวชอยู่ก็ไปทำอย่างนั้นอ่าก็แน่นอนว่าบวชเสียนะครับแล้วก็การที่เอาน้ำมัน ใส่ไปในรูจมูกหรือว่ารูหูรูรูรูหูเนี่ยอันนี้ก็ทำให้บวชเสียเหมือนกันนะบางคนบอกว่าไม่ไม่เสียเพราะมันไม่เข้าไม่ถึงจะไม่ถึงสมองนะแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกที่คอแน่นอนก็ก็อย่าไปทำดีกว่าทำให้บวชเสียนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือข้อที่เจ็ดเนี่ย คือสิ่งที่มันปลิวไม่ใช่อาหารปลิวเข้าไปเข้าไปเป็นหญ้าอะไรมันปลิวเข้าไปในคอแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์นะอันนี้ก็เข้าไปทางปากเขาในบวชเสียถึงแม้มีประโยชน์อาหารนั้นข้อที่เก้าเนี่ยก็คือเลือดนะที่ออกออกจากปากนะหรือว่าเราถอนฟันหรือว่ามีหนองอะไรที่เลือดมันปนอยู่กับน้ำลายถ้ามันมีปริมาณมากอ่าแล้วมันเข้าไปกับน้ำลายเข้าไปในถึงลำคอกลืนเข้าไปแล้วก็ทำให้บวชเสียเหมือนกันบางท่านก็ถามว่าถอนฟันบวชเสียไหมอ่าก็ต้องดูตรงนั้นว่ามีน้ำลายเลือดเนี่ยมันปนเข้าไปถึงเข้าไปในลำคอหรือเปล่าก็ถ้าเข้าไปก็แน่นอนบวชเสียนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนั่นก็คือสูบบุหรี่กินยาเส้นอันนี้อันนี้ก็เสียถึงแม้เป็นควันไฟไม่ได้รับไม่ได้รับประโยชน์ในการอาหารเป็นแค่ของเสพปลูกเนี่ยอ่าก็ฉีดอ่าก็ก็สูบบุหรี่มานี่ก็เสียเหมือนกัน ข้อที่สิบเอ็ดอ่าก็คือการช่วยตัวเองนะการช่วยตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่บาปอยู่แล้วปกติบาปมากและยิ่งมาทำในรอมฎอนก็เป็นเรื่องที่บาปมากเหมือนกันเสียก็ชดใช้ถ้าทำแล้วก็ต้องชดใช้หนึ่งวันหรือว่าข้อที่สิบ สิบสองสามีภรรยาเนี่ยก็นั่งสูสีกันนะก็ถ้ามีน้ำหล่อลื่นออกมานะเล็กน้อยนะไม่มีน้ำอสุจิพุ่งแรงออกมาก็ไม่เสียนะแต่ถ้ามีน้ำอสุจิออกมาก็แน่นอนเสียบทนะ แล้วข้อที่สิบสามการที่ฝันหวานก็ไม่เสียบทอะไรแล้วก็คนที่ว่าไม่สบายป่วยเป็นลมอ่าเป็นลมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เสียถือเสียศีลอดนะครับ อ่า แล้วก็ข้อที่สิบห้านะผมก็เรียนสิบห้า สิบหกเนี่ยนะข้อที่สิบห้าผู้ชาย ผู้ชาย คุยกับ ภรรยานะ ก็ คุยกับภรรยาถ้าถ้าจงใจนะ ถ้าคนถ้าผู้ชายบางอยู่กับภรรยาบังคับภรรยาถ้าจงใจภรรยาเล่นด้วยบังคับไม่ได้บังคับสมัครใจก็บวชทั้งสองคนเสียหายต้องกรณีต้องกัฟฟาระด้วยแต่ถ้าสมมติผู้ชาย ผู้หญิงไม่ได้ถูกผู้หญิงถูกบังคับหรือว่าถูกขู่หรือว่าถูกเอาเปรียบประเภทที่ว่าเธอหลีกไม่ได้ก็บวชของผู้ชายต้องใช้กัฟฟาระแต่ของผู้หญิงนั้นแค่ชดใช้หนึ่งวันนะแล้วอย่างข้อที่ อ่าไม่ไม่มีข้อเลยสวนทวาร ใช้สวนก็ดีท็อกนะดีท็อกนี่เรามันเข้าไปล้างก็เข้าไปลำไส้ก็บวชเสียแน่นอนนะ แล้วก็ ริดสีดวงตะวันริดสีดวงถ้ามันโผล่มาข้างนอกถ้าเราทายามันไม่มันไม่หลุบเข้าไปข้างในนะก็ก็ไม่เสียแต่ถ้าว่ามันข้างนอกมันโผล่มาแล้วทายานะก็มันเข้าไปข้างในถ้ายาเข้าไปข้างในก็แน่นอนบวชเสียนะ และอีกอย่างนึงก็คือว่าการสวนปัสสาวะการสวน จุดปัสสาวะของผู้ชายนะสวนปัสสาวะของผู้ชายนี่คือต้องดูถ้าหากว่าเข้าถึงกระเพาะกระเพาะปัสสาวะหรือว่าลูกถ่อมลูกลูกหมากนะก็บวชเสียแต่ถ้าเข้าไม่ถึงลิ้นเราก็ไม่เสียบวชอะไรนะ แล้วก็ถ้าผู้หญิงเนี่ยถ้าหมอจะตรวจด้านใน ถ้าผู้หญิงนี่คือหมอตรวจด้านในอ่าก็แน่นอนบวชเสียถ้ามีการตรวจเข้าไปมากๆนะแล้วถ้าสตรีป่วยเนี่ย ถ้าผู้หญิงสตรีใส่มือใช้มือแต่ถ้ามือแห้งอุปกรณ์แห้งก็ไม่เสียอะไรแต่ถ้าหากว่าอุปกรณ์เปียกนะก็แน่นอนบวชเสียนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉีดยาเนี่ยก็คือ ไม่เสียบวชแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปฉีดมันแล้วก็การแปรงฟันใช้ยาแปรงฟันบางชนิดเนี่ยมันเข้าถึงคอล้ำเข้าไปล้ำเข้าไปข้างในก็เสียบวชแต่อุลามะสอนว่าการ แปรงฟันใช้ยาสีฟันนี่คือบวชไม่เสียแค่เป็นมักรุห์แต่ว่าถ้าหากว่ายาเข้าไปในสู่ลำคอแน่นอนว่าบวชเสีย